โอ้
สมมติทำแล้วมันคว่ำมาทำไง
เดี๋ยวเราเก็บ
โอ๊ย มาชน ตรงตรงตรงกระตรงกระตรงกระตรง
ยิ้มไหน เอ้า
เดี๋ยวเราให้ฟัง
มีทำอะไร ว่ามีข้างบน
ข้างบนนี่
ให้ถ่ายรูปก่อนได้ไหมถ่ายรูปก่อน กล้องโทรถ่ายรูปปก
อ๋อโอเคครับ
ขอโทษขอโทษ กล้องกล้อง กล้องหยิบพี่หน่อย
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
ถือเลย
ทำกล้องกล้องนี้
เอาไปเนาะไปเนาะ เอาเลยครับ อ่ะ อ่ะต้องมาพูดถึงการมาร่วมงานนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ ตื่นเต้นครับที่ได้มาร่วมงานอีกรอบหนึ่งแล้วก็ แบบพวกเราไม่ได้ร้องเพลงกันมานานแล้วด้วยแบบไม่ได้ออกอีเวนท์ที่ต้องร้องเพลงมานานแล้วก็ตื่นเต้นครับตอนที่ขึ้นมาบนเวทียังขาสั่นอยู่เลยตอนแรก
ใช่ครับขาสั่นมือสั่นไปหมดเลยอืม
ครับก็ตื่นเต้นครับสำหรับงานวันนี้
ก็มีกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
โอ้ชอบครับชอบมากๆเลยเพราะว่าได้เล่นกับแฟนๆแล้วก็แบบได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นครับ
ใช่แล้วได้แจกของด้วย ได้แจกของด้วยก็รู้สึกว่าแบบ สนุกดีครับแล้วก็ได้เล่นเกมกับพี่ๆหลายๆคนด้วยก็สนุกมากเลยครับ
ครับ ชอบครับเพราะว่าแพ้ตลอดเลย
เออแพ้ตลอดเลยพี่โทอะ
ชอบมากๆครับ
ชอบชอบแพ้อยู่แล้วใช่ป่ะชอบแพ้
ใช่ครับยอมยอมวันนี้วันนี้อ่อนให้
เออ
ปิดตาข้างหนึ่งแล้วเปล่า
ไม่วันนี้ไม่ปิดวันนี้ไม่ปิด
แปลว่าอะไรยังไม่รู้
อ่ะแล้วที่หลายๆคนชมว่าเราแบบว่าใส่ยีนเท่กันแล้วก็แบบว่าสวยกันมากๆเลยเออเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็ดีใจครับที่แบบได้รับคำชมมาก็ สามารถ จ้างไปออกอีเวนต์ได้ต่อนะครับ
ครับฝากฝากเลยครับ
แล้วอย่างเราอะค่ะชอบแบบใส่ยีนอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ครับ
คือปกติส่วนตัวก็จะชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วครับเพราะแบบมันแต่งตัวง่ายดีคือแบบใส่กับอะไรก็ได้คือแบบใส่กับเสื้อยืดตัวเดียวก็ได้แต่ว่าแบบถ้ามีเสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งก็โอเครองเท้าก็ถ้าสมมติแบบออกไปตลาดงี้ก็ใส่แค่รองเท้าแตะก็ได้ถ้าแบบสมมติต้องไปที่ที่แบบจริงจังหน่อยแล้วก็ใส่แบบ sneaker พี่โทก็ใส่รองเท้าบูทมาเหมือนกันวันนี้ก็มันแต่งตัวได้หลากหลายดีครับสำหรับกางเกงยีนแต่เสื้อยีนก็ใส่แบบ
ใส่ ใส่บูท ครับ
ถ้าสมมติแบบไปห้างบางครั้งถ้าแบบ
ถ้าหนาว
สมใช่ถ้าหนาวแล้วแบบบางครั้งเราก็ใส่แค่กางเกงยีนกับเสื้อยืดอยู่ไง
อืม ใช่
สมมติจะไปปุ๊บก็อ่ะหยิบมาใส่อีกชั้นหนึ่งก็โอเคก็
เออ
โอ้นี่คือ
เพิ่ม layer อีกชั้นหนึ่งครับ
ไปแล้วทุกอย่างค่ะต้องโชว์แล้วค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับก็จะชอบใส่กางเกงยีนกางเกงยีนเป็นพิเศษครับเพราะว่ากางเกงยีนนั้นแบบสามารถใส่กับเสื้ออะไรก็ได้เลยครับข้างบนไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตเสื้อทีเชิ้ตเสื้ออะไรพวกนี้ครับแบบเราก็ใส่ได้หลายสีได้ครับรู้สึกว่า mix and match ได้ง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกางเกงยีนอะมันทนทาน
อ่าใช่
คือเราไม่ต้องซักแบบทุกวันก็ได้
ว่าแล้วกินอะไรตัวโต
เราเราเก็บไว้นานแค่ไหนคะกว่าจะซักทีนึง
ครับก็จนกว่าจะเหม็นครับ
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
จนกว่าเราจะมีอะไรหกใส่กางเกง
โอ้ยหกแสนเกงก็ใส่
ผมก็อาจจะไม่ซักอาจจะไม่ซัก
ก็ใส่
อ่ะแล้วก้องว่าพี่โทเขาใส่ยีนแล้วเท่แค่ไหน
ล้อเล่น
ก็เท่ครับใส่ยีน เนอะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ดีนะความเท่ของ
ให้สิบเอ็ดแล้วกัน
โอ้โห
สิบเอ็ดเต็มสิบ
สิบเอ็ดเต็มร้อย
อ่ะแล้วแล้วสำหรับน้องก้องล่ะพี่โท
หรอครับให้
เออ
เออเอออืม อืม อืมรอแล้ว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  ให้สิบครับให้สิบ ครับให้
แล้วตัวพี่โทเป็นยังไงสำหรับแบบยีลุคของตัวเองวันนี้
ครับก็รู้สึกว่าเป็นวันนี้มาในแนวแบบ คึมๆหน่อยครับเป็น
มากับฝนเลยอย่างงี้วันนี้
มากับฝนใช่
คึมคึมเหรอ
มากับฝนครับใช่วันนี้คึมๆครับมากับฝนครับ
คึมคึม
เอ้ยเอ้ยคึมๆใช่ครับคึม
ฮะคึมขึมว่าอะไร
คึมคึมนี่คือเล่นผลเนาะเออ
ครับก็เป็น feel ขรึมๆครับวันนี้แบบมาแบบในสีธีมมืดๆหน่อยครับ
อ่า
อ่ะแล้ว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 อย่างของก้องล่ะของก้องไม่เข้าสไตล์
อันนี้มาขึมขึมของผมมาขำๆอ่ะล้อล้อเล่นล้อเล่น คือแบบ <laughs> คือส่วนตัวก้องชอบสีซีดอยู่แล้วแบบกางเกงกับเสื้อสีซีดก็แบบ รู้สึกว่ามันเข้ากับเราดีสำหรับสีนี้ก็ชอบครับ ก็ดีใจที่ ได้มาร่วมงานเราได้ชุดสีนี้ด้วยก็ดีใจมากๆครับ
อันนี้อันนี้เราไม่ได้แย่งกันใช่ไหมว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องก้องจะเอาสีซีดพี่โทจะเอาสีเข้มก็คือ
ก็ ไม่ได้แย่งกันนะก็มาถึงก็แบบ
เหมาะกับของเราอยู่
หยิบเลย
หยิบ
แล้ว
ใช่ครับ
เลยครับ
แต่ถ้าสลับกันใส่ก็คือได้ใช่ไหม
ก็ต้องลองดูครับ
น่าจะได้นะครับ ใช่ไหมน่า
ลองเลยไหม
ฮะ
เอ
<laughs> รอเล่นรอเล่น
อ นี่คืออะไรอยากใส่เสื้อน้อง
อ๋อไม่ครับอยากอยากลองสีเฉยๆครับ
อ่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากแฟนนิยมยีนให้แฟนๆมาแบบว่าช็อปกันโดยเฉพาะเป็นแคมเปญพิเศษด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับ
ครับก็ฝากเอ้ย โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากได้ยีนสวยๆนะครับแล้วก็แบบใส่สบายแบบสไตล์คนไทยแล้วก็เป็นแบบเสื้อผ้าที่แบบ มาให้สำหรับคนไทยนะครับก็สามารถมาที่นิยมยีนได้ครับแล้วก็จะมีแคมเปญที่ชื่อว่า Big Thanks Clearance Sales ครับก็สามารถมาดูได้นะครับแล้วก็สามารถมาซื้อกันได้เยอะๆนะครับเพราะว่ากางเกงเสื้อแล้วก็ apparel ทุกๆอย่างครับมันน่ารักมากๆเลยแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนใส่แล้วปังแน่นอน
ครับก็แบบที่พี่ๆเขาบอกไปเลยนะครับว่ามันเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีแบรนด์มาครับก็คือ มันจะลดเยอะมากก็สำหรับใครที่อยากจะได้กางเกงยีนสวยๆหรือเสื้อยีนแบบเสื้อยืดอะไรใครแบบอยากมาช้อปปิ้งครับก็ ฝากนิยมยีนไว้ด้วยนะครับก็ สวยแน่นอนไม่ผิดหวังครับก็ฝากด้วยนะครับ
อัปเดตงานเราหน่อยค่ะเพิ่งปล่อย teaser ไปเลย
อ๋ออัปเดตงาน เพิ่งปล่อย pilot ออกมาครับก็ สำหรับเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับที่ support พวกเราแบบขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลย แล้วก็แบบติดเทรนด์ worldwide ด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ยอดวิวประมาณ แปดแสนวิวแล้วสำหรับ pilot กี่หมื่นฟ้าครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ พวกเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปแล้วก็มีเรียน acting ด้วยครับ ตอนนี้ก็ ก็เยอะนะก็เวิร์กช็อปอาทิตย์กับ
เยอะ แบบ
acting ประมาณสามครั้งต่ออาทิตย์ครับก็
เยอะมากครับใช่แบบหนักหนักหน่วงมากเลยรู้สึกว่าแบ่บเป็น
ใช
challenge สำหรับพวกเรามากเพราะว่าพวกเราอยากให้ผลงานของเราอะผลงานครั้งแรกของเราอะ
ออกมาดี
ออกมาได้ดีที่สุดครับแล้วก็แบบให้พี่ๆแฟนๆได้ดูกันแล้วก็แบบมีอรรถรสในการชมครับว่าแบบโอเคเฮ้ยว่าแบบเฮ้ยโทมัสกับก้องอะแบบแสดงเก่งมากๆเลย
ครับ ครับ ก็อยากจะแบบให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบ ตอนที่ซีรีส์เต็มออกมาเนี่ยมันดีกว่า pilot ครับ ก็เลยตอนนี้พวกเราก็เลยทุ่มทุ่มเทในการเวิร์กช็อปอยู่ครับ
เขาบอกว่า on air ปีนี้นี่คือทันใช่ไหมเราจะเปิดกล้องเมื่อไหร่พี่เขาบอกยัง
เฮ้ย
อ่าเร็วๆนี้ครับ
ครับผมเร็วๆนี้นะครับ อาจจะเร็วมากๆเลยในการเปิดกล้องตอนนี้ยังไม่
พร้อมแล้วใช่ไหมเราก็พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับอาจจะเร็วแบบเราไม่รู้ตัว
พร้อมแล้วครับ
อยากเปิดกล้องยังเรา
ก็ได้
จริง
อะอยากเปิดกล้องยัง
อยากแล้ว
อยากแล้วครับอยากรีบแสดงแล้ว
ได้ครับ จะได้รีบ on ภายในปีนี้
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้หัดทำอะไรกันอยู่คะ
ช่วงนี้หัดทำอะไร
หัดเรียกที่ลงที่รักอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ก็ยังไงครับ
ยังไงโอเค
อะไรเขินเหรอ
ป่า
เอ้าเป็นไร
ก็ในเวิร์กช็อปก็ต้องมีบ้างนะครับ ก็
ชินหรือยังคะชินหรือยัง
ชินหรือยังคือคือวันที่ปล่อย pilot ออกมาเนี่ย ตอนนั้นไปอยู่ทริปทำบุญครับ ก็พอแบบปล่อยปุ๊บพอลงมาเจอทุกคนไม่มีใครเรียกว่าก้องเลย ทุกคนเรียกที่รัก <laughs> ที่รักหมดเลย
ครับ
ยอมให้คนอื่นเรียกที่รักได้
อ๋อน้องอยู่ข้างผม
เอออ่ะแล้วแล้วแล้วของพี่โทล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับของผมนะครับก็ อันนี้คำถามเลยครับ
ตอนนี้เราต้องฝึกเรียกเขาที่รักหรือเปล่าหรือว่าสบายอยู่แล้วไม่ต้องฝึก
อ๋อสบายมากครับ
อืม
อ่ะดีกว่าคุณเห็นไหมว่ามันมีหลายคนแบบ cover บางซีน
โอ้ยเห็นพี่ยิมไหม
ยิ้มตลกมาก
ของพี่ยิมคือที่รักเวอร์ชันดื้อมาก
อืม
แล้วเวอร์ชันจริงๆมันต้องเป็นยังไงคะน้องก้อง
ไหนเวอร์ชันนี้ต้องเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูครับหอมหัวรักหน่อยหอมหัวรักหน่อย
อันนี้คืออยากให้เขาหอมหัวด้วย
แล้วต้องแบบผมเป็นพี่ฟ้าต้องแบบเก๊กๆหน่อยเออหอมหอมแล้วครับ
หอมหัวรักหน่อย
หอมแล้วครับ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอ่อโทมัสเดี๋ยวซีนนี้จะเป็น signature เราแทนแทนไอ้นี่หรือเปล่าที่อะไรนะอิจฉายุงอะไรหรือเปล่า
โอ๊ย
อ๋อครับเออ
มันมันจะแบบมันจะกลบอิจฉายงได้ไหมอะ
มันจะกบไหมกบชนะ กบได้แล้ว
แต่แต่ก้องรู้สึกว่าแบบพี่หมื่นฟ้ากับพี่โทมัสคือ skill เล่นมุกนี่คือพอๆกันเลย
อ้าว
จากที่พวกได้ดูในเรลิตี้กับใน pilot ที่ฉากเล่นมุกที่หมูกระทะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่า
เหมือน
เป็นพี่โทมัสแบบไม่ต้องฝึกอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้เลยก็คือแบบมาปุ๊บเล่นได้ character ตรงทุกอย่างคือแบบพร้อมเลย
แต่เขาหล่ออันตรายนะ
เขาหล่ออันตราย
หรือเปล่า
อืม
ก็ก็หล่ออะ
โอเคงั้นฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆรอติดตามคุณฟ้าค่ะ
ครับก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับที่แบบทำให้ยอดวิวเราขึ้นไปถึง แปดแสนภายใน สี่ วันครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็ดูเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่ชอบ ชอบแล้วก็เอ็นดูเรื่องกี่หมื่นฟ้า แล้วก็ฝากเอ็นดูพี่หมื่นฟ้าแล้วก็น้องที่รักด้วยครับ
ครับก็น่าจะเปิดกล้องในปีนี้ครับแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะได้ on ภายในปีนี้ด้วย ใช่แหละ on ภายในปีนี้ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอบคุณครับ
ฝากแบบน้องรัก
เอ้ยของน้องรักอะไรอย่างงี้
เฮ้ยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณครับโอ้ยมีกองเชียร์ด้วย
เดี๋ยวนี้ไปลูกพี่ขอสองลูกตรงนี้ขออนุญาต
น่ารัก
รัก
เดี๋ยว
มีใคร
หอมหัวได้ไหม
ตอนนี้น่าจะมีแต่กลิ่นสเปรย์ครับ
เอาออกมาเลย
ลูกพี่โบเดี๋ยวเอาพี่พี่ก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีถ่ายไว้อยู่
แม่มองกล้องนี้หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร